ก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อคืนพี่น้อง มื้อคืนฝนตกก็เลยมาหาเลาะเบิ่งนาพี่น้องเอ้ย นึกว่าน้ำจะเต็มสระ ก็ยังบ่ทันได้เต็มสระพี่น้อง โอ้ย เหลือตั้งบักหลายหนึ่ง เมื่อคืนนี่บุรีรัมย์นี่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแฮง แต่ว่าไม่นาน ตกประมาณ 30 นาทีพี่น้อง แต่ก็คือว่าเนาะ คือบุรีรัมย์นี่มันแล้งไปนานพี่น้อง แล้งนาน แล้วทีนี้ดินในนามันก็แห้ง ทีนี้ ดินในนามันก็แห้ง แล้วทีนี้ถ้าฝนตกมากก็คือถ้าไม่หนักไม่นานจริงๆ ก็น้ำก็บ่ขังดอกพี่น้อง เห็นบ่นี่ พอแต่ให้ข้าวนี่ได้ เอิ้นหยัง พอต่อชีวิตนะพี่น้อง ถามว่ามันจะพอใส่ปุ๋ยได้ไหม มันก็ใส่ปุ๋ยบ่ได้ดอกพี่น้องแบบนี้นะ <laughs> เพราะว่ามันฝนตกใหม่พี่น้อง ฝนตกใหม่ ดินมันยังไม่มีความชื้นเท่าไหร่ ถามว่ามันปั้นได้ไหม มันก็ปั้นได้อยู่ แต่ว่ามันก็ ถ้าฝนมันไม่ตกมามันก็แย่เนาะ ถ้าสมมุติเฮาใส่ปุ๋ยไป ก็สิพูดเลยพี่น้อง ก็สิเข้าเรื่องกันเลย ก็คือมี FC ท่านผู้ชมถามมา เพิ่นบอกว่า ดินในนาเราเนี่ย ถ้ามีความดินมันชื้นๆ แฉะๆ เนี่ย ใส่ปุ๋ยรับรวงได้ไหม คือตามหลักแล้วนะพี่น้อง ตามหลักแล้วนี่ ข้าวนี่มันไม่ใช่พืชน้ำพี่น้อง มันไม่ใช่พืชน้ำ ข้าวนี่มันเป็นพืชบก ที่ทนน้ำได้ดี เพราะฉะนั้นนี่ถามว่า ดินชื้นๆ แฉะๆ นี้ใส่ปุ๋ยได้ไหม ใส่ได้พี่น้อง ใส่ได้ แต่อย่าใส่เยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะปุ๊บนี่ ปุ๋ยมันจะเข้มข้นพี่น้อง ปุ๋ยมันเข้มข้น พอปุ๋ยมันเข้มข้นนี่ ข้าวมันก็สิ คือว่าอะไรที่มันมากไปน่ะ มันเยอะเกินไปน่ะ ปุ๋ยมันก็อาจจะทำปฏิกิริยาที่มากจนเกินไป เฮ็ดให้ข้าวเฮานี่ตายพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ถามว่า ดินมีความชื้นๆ แฉะๆ เนี่ย สามารถใส่ปุ๋ยรับรวงได้ไหม ผมก็จะตอบเลยว่าใส่ได้ แต่อย่าใส่เยอะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวนี่พี่น้อง หรือว่าดินในนาข้าวนี่ คือมันไม่จำเป็นต้องมีน้ำขังก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีน้ำขังก็ได้ ตามหลักความเป็นจริงแล้วนะเนาะ เกี่ยวกับการปลูกข้าวนะ อย่างสมมุติเราทำระบบแบบ น้ำหยดก็ได้ ทำระบบน้ำหยด ปลูกข้าวแบบน้ำหยดก็ได้พี่น้อง แบบนั้นมันก็ได้ผลผลิตดีคือกัน แต่ทีนี้ถ้าทำแบบนั้นมันก็กลายเป็นว่าลงทุนเยอะแม่นบ่ แต่อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าข้าวนี่มันไม่ใช่พืชน้ำพี่น้อง มันไม่ใช่พืชน้ำ เพราะฉะนั้นนี่ถามว่าดินมีความชื้นชื้นแฉะแฉะนี่ใส่ปุ๋ยได้ไหม ใส่ได้พี่น้อง ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ใส่เยอะพี่น้อง แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าดินมันชื้นชื้นแฉะแฉะ ตอนที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงตอนเนี้ย เดือนกันยาที่จะถึงเนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่าอนาคตน่ะ ในเดือนตุลาเนี่ย น้ำมันจะแห้งก่อนไหม ดินมันจะแห้งก่อนไหม ถ้าดินมันจะแห้งก่อนน่ะ พี่น้องก็ไม่ต้องไปใส่หรอกพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าถึงพี่น้องใส่ไปนี่ ถ้าดินมันไปแห้งในช่วงเดือนตุลานี่ มันจะส่งผลพี่น้อง มันจะส่งผลทำให้ไอ้เมล็ดข้าวหรือว่ารวงข้าวเรานี่ไม่เต็มพี่น้อง คือว่าง่ายๆ คือถ้าดินมันมีความชื้นชื้นแฉะแฉะไปจนถึงนู่นน่ะ ไปจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวนู่นน่ะ โอเค แบบนั้นได้พี่น้อง แต่ถ้าดินมันชื้นๆแฉะๆในระยะสั้นๆ ในระยะเวลาที่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ แล้วหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้วปุ๊บเนี่ย ดินมันก็แห้งไปเลยแบบนั้นน่ะ แบบนั้นก็เราก็ไม่ต้องไปใส่ดอกพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าใส่ไปมันก็พอผลประโยชน์มันก็ไม่ได้แม่นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าดินมันก็แห้งไปแล้ว แม่นบ่ เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เดือนตุลามากะ คือว่าละฝนมันก็บ่ตกแล้วเด้พี่น้อง เริ่มเข้าเดือนตุลาแล้วมันเป็นหน้าหนาวเด้ ช่วงนั้นน่ะคือดินมันแห้งแล้วมันแห้งไปเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่ ถามว่า ดินมีความชื้นๆแฉะๆมันใส่ได้ไหม มันใส่ได้พี่น้อง แต่เราต้องมองในภาพรวมหลายๆมิติพี่น้อง หลายๆระยะ หลายๆช่วง เพราะว่าเวลาเฮาใส่ปุ๋ยข้าวไปแล้วนี่ เราก็อยากได้เม็ดข้าวแม่นบ่ พอเราอยากได้เม็ดข้าวนี่ ถ้านาใครในช่วงนี้ที่มันแห้งแล้ง หรือว่าดินมันมีความชื้นๆแฉะๆอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปใส่ปุ๋ยนี่ ผมว่ามันก็ ถ้าดินมันชื้นๆแฉะๆไปตลอด จนถึงเก็บเกี่ยว อันนั้นก็โอเค อันนั้นก็ได้แม่นบ่ แต่ถ้าดินมันชื้นๆแฉะๆในช่วงนี้ แล้วช่วงที่ข้าวถอดรวงแล้วดินมันแห้งน่ะ มันก็ไม่คุ้มน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมอยากให้พี่น้องมองหลายๆมิติพี่น้อง ดูหลายๆมิติ ดูหลายๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการเฮ็ดนากะ ไม่ใช่ว่าหว่านปุ๋ยรับรวงแล้วปุ๊บแล้วมันจะได้ข้าวสวยข้าวรวงดีแม่นบ่ เพราะว่ามันก็ต้องมีการดูแลพี่น้อง เรื่องน้ำนี่แหละสำคัญ เรื่องดินนี่แหละ ดินมันก็ต้องมีความชื้นแม่นบ่ น้ำมันก็มีความสำคัญ เพราะว่าน้ำมันก็ต้องเอาไป เอิ้นว่าหยัง สังเคราะห์แสงในกระบวนการปรุงอาหารของมันแม่นบ่ แต่ถามว่าดินมันมีความชื้นๆแฉะๆเนี่ยมันใส่ได้ไหม มันใส่ได้อยู่แล้วพี่น้อง มันไม่มีปัญหาอะไรดอก มันใส่ได้อยู่แล้ว แต่อย่าให้ดินแห้งแล้วกัน แค่นั้นเอง หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะ อย่าให้ดินแห้งแค่นั้นแหละ ถ้าดินแห้งปุ๊บนี่ มันสิมีปัญหาทันที มีปัญหาแนวใด ก็มันก็ส่งผลกับรวงข้าวหรือว่าเมล็ดข้าวหรือว่าลำต้นของข้าวนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าต้นมันขาดน้ำ มันก็คือว่าละกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย มันก็ต้องใช้น้ำพี่น้อง มันต้องใช้น้ำในการสังเคราะห์แสงด้วยนะ กระบวนการของมันนะ แม่นบ่ ถ้าดินมันแห้งแล้วปุ๊บนี่ มันก็กระบวนการสังเคราะห์แสงของมันก็จะลดถอยลงไป แม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีน้ำไงพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะให้พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง คือต้องดูหลายๆมิติ ดูหลายๆระยะ ว่าเราใส่ไปแล้วผลประโยชน์ที่จะได้ตามมาเนี่ย มันคุ้มไหม ถ้าเราคิดว่ามันคุ้มเราก็ใส่ แต่ถ้าเราคิดว่า โอ้ ถ้าเราใส่ปุ๋ยรับรวงในช่วงนี้ดินชื้นๆแฉะๆนี่ อนาคตต่อไปช่วงข้าวถอดรวงดินมันแห้งกระหลองกระแหลงแน่เลยนี่ แบบนั้นเราก็ไม่ต้องใส่พี่น้อง พยายามดูความคุ้มค่าพี่น้อง ดูความคุ้มค่าไอ้ที่เราลงทุนไปนะ แม่นบ่ เพราะว่าปุ๋ยกับเฮาก็ซื้อมานะ ซื้อมาก็คือต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นพี่น้องลองพิจารณาไอ้หลายๆมิติดูพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกการใส่ปุ๋ยฮับฮวงนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่ข้าวกลมอย่างเดียวแม่นบ่ มันต้องดูหลายๆมิติ ดูระยะ ดูวัน แม่นบ่ ดูว่าข้าวมันจะถอดรวงช่วงไหน ต้องเบิ่งหลายๆมิติ ไอ้การใส่ปุ๋ยฮับฮวง ในนาที่ดินมีความชื้นๆแฉะๆ เฮาก็ต้องเบิ่งหลายๆมิติ แต่ถ้าถามคำถามแค่ว่า ดินชื้นๆแฉะๆ ใส่ปุ๋ยรับรวงได้ไหม ผมก็จะตอบว่าใส่ได้ มันใส่ได้พี่น้อง เพราะว่าข้าวเนี่ยมันไม่ใช่พืชน้ำ มันคือพืชบกพี่น้อง แค่ดินมันมีความชื้นๆแฉะๆ มันก็ใส่ได้แล้ว แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ดินมันจะแห้งไหม ถ้าดินมันแห้งนี่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าดินมันไม่แห้ง ดินมันมีความชื้นๆแฉะๆไปเรื่อยๆนะ อันนั้นมันก็ไม่มีปัญหาพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟัง มีอิหยังก็ตอบมาได้ เอ้ย มีอิหยังก็ถามมาได้พี่น้อง ผมก็ตอบเฉพาะเท่าที่ผมรู้ โอเค ส่ำนี่ละ